รายงานพืชที่น่าส่งเสริมให้กับเกษตรกรปลูกนะฮะผู้ชื่อผู้รายงานก็คือ MISS SAKSORN NUANLA-ONG ก็เพื่อที่จะน่าจะส่งเสริม ที่จะให้เกษตรกร ปลูกก็มันเป็นพืชล้มลุกก็คือมันสำปะหลังนะภาษาอังกฤษก็คือ cassava ก็คือสะกดคือ C A S S A V A cassava ก็คือเป็นพืชที่สามารถที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพิ่มได้ด้วยนอกจากการปลูกปลูกพืชอย่างอื่น เช่นการปลูกข้าวอะไรเนี่ยปลูกพืชสำปะหลังเราเพิ่มเพิ่มไปด้วยเพื่อจะให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติมเพราะมันเป็นพืชล้มลุก แล้วก็ตลาดของมันสำปะหลังเนี่ยมันมันใหญ่มากก็ก็ก็ปีหนึ่งเนี่ยส่งออกประมาณเอ่อ ที่มีข้อมูลอยู่แล้วก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มูลค่าการส่งออกเนี่ยที่ส่งออกไป จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีใต้ และอเมริกา แล้วก็รองลงมาก็คือปีนังสิงคโปร์อะไรแบบเนี้ยก็มูลค่าการตลาดเนี่ยก็ ก็สูงอยู่ประมาณเกือบห้าหมื่นกว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อน่าจะส่งเสริมให้ให้ให้กับเกษตรกรปลูกเพิ่มเป็น เป็นเป็นรายได้รายได้เสริมนะ คือประวัติไอ้มันสำปะหลังเนี่ยก็คือประมาณ สามพัน ปีถึง เจ็ดพัน ปี ตามที่มีหลักฐานแสดงการปลูกในประเทศโคลัมเบียและก็เวเนซุเอลานะฮะ ก็ เป็นพืชที่น่าสนใจ เอ่ออย่างมากเลย ก็ถ้าจะให้เกษตรกรปลูกเพิ่ม เอ่อเวลาที่แบบว่า เอ่อเราเรา เรามีพื้นที่พอที่จะเอ่อเหลืออยู่แล้วก็สามารถปลูกมันสำปะหลังเพิ่ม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 ไปได้ด้วยนะคะ ก็แต่ก่อนเนี่ยมันจะปลูกตามภาคใต้ เออแต่ตอนนี้ก็คือภาคใต้ก็จะปลูกยางเป็นส่วนใหญ่ก็ก็มันสำปะหลังก็จะไม่ค่อยปลูกแล้วก็จะไปส่งไปที่ภาคตะวันออกก็คือก็จะเน้นมันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่นะก็นอกจากที่ว่าเอ่อเอามาทำแป้งแล้วก็คือเอามาทำเอ่ออาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับ ก็เอ่อ ทางผู้รายงานมิตรศักดิ์สอนนวลละอองก็จบการรายงานเพียงเท่านี้